ผู้ผัดก็เพ้อไปเวผัดแล้วผัดจนสิสุกลืมใส่พริกแกงครับ มาครับผมชิมแซ่บๆนำกันขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินเอี่ยนนะครับผมครับขอโทษหลายๆนะครับ มา พอดีคำ แซ่บ ว้าว มาครับผม มื้อนี้ปั้นกับข้าวเหนียวเลยนะครับ โอ้สุดยอด ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ มาครับ พายติ๊บกันหน่อยมากินข้าวนำกันมาเนี่ย ตอนพอดีคำครับผม แซ่บกำลังดี ลืมกินข้าวแล้วก็ได้ ข้าแหนลูกเอียน แซ่บครับผม เพราะว่าเขาจะชิมพริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนเผ็ดป่ะแม่
ลองมันสิเว้ย
เบมลงไป ปั่นพอดีคำครับผม เอาพริกไทยจะออกฤทธิ์ได้ไหม
อ่อนแก่
อือหือ อู้ เผ็ดในๆตัวนี้ โอ้ ออกเยอะๆ เผ็ดแบบเล่าลีดนะปะเนี่ย
บ่ถึงกับอ่อนมันแก่แล้ว
หืม
มันบ่ถึงกับอ่อนเป็นบักพริกข่อยปาดก็แก่แล้ว
แก่แน่อยู่
ตำบักหุ่งอะแซ่บ ใส่เอามาตำบักหุ่ง
หาเอาดีกว่าครับ พอดีพอดีครับผม ผู้ใดแขวดีนี่ยำเบิดลูกครับผม แนมบ่เห็นจานนะพุ่นได้ยืดข้อเบิ่ง ครับ ตักข้าวเจ้ามาซดนำกันนะครับ แซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บหลายลืมกินฮอดข้าวกันนะ